คุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ทะลุแล้วครับ 40 องศาตรงบริเวณที่ผมอยู่นะครับ จากการที่ผมวัดในช่วงบ่าย 2 ที่ผ่านมานะครับ ร้อนขนาดนี้กินยังไงให้มันชื่นใจ กินยังไงให้มันเย็นเข้าไปในอก เย็นเข้าไปในท้องนะครับ ก็นี่เลยครับ เมื่อวานนี้จัดเตรียมไว้แล้วครับ หลังจากที่เอาขี้ออก ซื้อมาแล้วก็เอาขี้ออกเรียบร้อย ก็ใส่ตู้เย็นไว้แบบเย็นๆ กันเลยครับ วันนี้ครับ กุ้งแช่น้ำปลาครับ จัดกันแบบเย็นๆ กินเข้าไปจะได้ชื่นใจครับคุณผู้ชม นี่ครับ คุณผู้ชมมาดูกันเลยครับ นี่ครับ เนื้อกุ้งใสๆ กันเลยทีเดียวครับ ปอกกันมาทำความสะอาดกันอย่างดี แช่ไว้เย็นๆ แล้วเย็นจนแบบเย็นจนแทบจะเป็นน้ำแข็งเลยนะครับนี่ แต่วันนี้มันเกิดการผิดพลาดนิดนึง เพราะว่าไม่มีพริกแดง เราเลยต้องใช้พริกเขียวนะครับ พริกเขียวมันก็เลยออกสีซีดๆ ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพริกแดงนะ โห ทำน้ำจิ้มแล้วราดลงไปนี่คุณผู้ชม สีมันจะแอกสดและน่ากิน แต่วันนี้เราเน้นกันที่ความเปรี้ยวนะครับ ความเปรี้ยวแบบจะได้สดชื่นนะครับ เพราะว่าน้ำจิ้มเนี่ย เครื่องที่ราดเนี่ยครับ ก็ทำกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ใส่ตู้เย็นกันไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราคิดว่าเดี๋ยวไว้มากินดีกว่า เพลียๆ ตอนบ่ายๆ แบบนี้กินกันแบบจะได้ชื่นใจเข้าไปถึงแรงอกนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีมะม่วงหำๆ มีไส้กรอก มีขนมกรอบแก้ว แล้วก็ยังมีขนมครกปิดท้ายมาครับคุณผู้ชมครับ มากินกุ้งแช่น้ำปลาแซ่บๆ ครับ